ห้า นาทีปีศาจแดงสนับสนุนโดย คิดได้เกินคาด ไปได้เกินใคร Think เอ็กซ์ แอล All New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ ห้า นาทีปีศาจแดงติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูกันได้มีไลน์แอดแล้วนะครับ อยากคุยกันส่วนตัวเรื่องปีศาจแดงอย่าลืมแอดมาได้ที่ไลน์แอสไซแนทดูบอลอย่าลืมแอดก่อนด้านหน้าด้วยนะครับผม ศึกแดงเดือดใกล้เข้ามาแล้วนะครับ เวลานี้ทั้งสองทีมทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างต้องเตรียมความพร้อมเรื่องสภาพทีมให้ได้มากที่สุด ยิ่งเวลานี้ครับสถานการณ์ในลีกบีบคั้นมากขึ้น เพราะแมนซิตี้ก็เก็บ สาม แต้มไล่บี้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ เวลานี้พวกเขาสามารถลุ้นให้เกมแดงเดือดเสมอกันนะครับ และถ้าซิตี้ชนะตกค้างทั้งหมดได้ พวกเขาก็จะขึ้นเป็นจ่าฝูงเดี่ยวๆ เข้าทำนองตาอยู่คว้าพุงเพียวๆไปกินครับ ซึ่งก็น่าจะทำให้เดิมพันของแดงเดือดรอบนี้สูงมากขึ้นนะครับ แต่ว่ารายงานล่าสุดจากเจมส์เพียสผู้สื่อข่าวเทียร์หนึ่งสายลิเวอร์พูลก็ยืนยันนะครับว่าเชลมาทิปกองหลังรูปร่างสูงใหญ่ของหงแดง ซึ่งก่อนหน้านี้มีอาการบาดเจ็บโคนขาหนีบ ต้องพักไปตั้งแต่เกมพบเวสต์บรอมวิชในช่วง Boxing Day ครับ ยังไม่พร้อมกลับมาช่วยทีมได้ในเวลานี้ แต่พอไปถามแฟนยูไนเต็ดที่อังกฤษนะครับพวกเขาก็ดูไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับกับข่าวนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยก็มองว่าเยอร์เกนคล็อปอาจจะสับขาหลอกฝั่งยูไนเต็ดเช่นกันนะครับ แต่มองอีกมุมนึงนะครับ ต่อให้มาทิปฟิตกลับมาทันจริงๆเนี่ยก็เป็นลักษณะของการเข็นลงเล่นครับ ความคุ้นชินกับเกมยังไม่ได้ ซึ่งจุดนี้ก็อาจจะเสี่ยงไปอีกแบบสำหรับทีมหงแดงเช่นกันครับ ส่วนฝั่งของยูไนเต็ดนั้นข้อมูลจากเบนดิเนรีนักข่าวสายอาการบาดเจ็บของพรีเมียร์ลีกรายงานชื่อของเนมันยามาติชและก็อองโตนี่มาซิยาลเจ็บมาเพิ่มนะครับ โดยที่มาติชนั้นมีปัญหาโคนขาหนีบในช่วงท้ายเกมกับเบอร์ลี่ ส่วนมาซิยาลครับก็มีอาการบาดเจ็บที่ต้นขาในเกมเดียวกันนะครับ แต่ว่าทั้งสองคนนั้นดิเนรีรายงานว่าเป็นแค่อาการตึงเท่านั้นนะครับฉะนั้นก็ต้องมารอดูนะครับว่าเหลืออีก สาม วันก่อนเกมแดงเดือด ทั้งคู่จะพร้อมสำหรับเกมนี้มากน้อยแค่ไหนครับ ซึ่งอยู่แล้วนะครับมาเซียค่อนข้างจะจำเป็นสำหรับเกมเจอลิเวอร์พูลครับ เพราะเป็นดาวยิงที่เลี้ยงกินตัว แล้วก็ไปกับบอลได้ดีตามแท็กติกของโซชา ส่วนมาติชนั้นอาจจะได้พักหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเฟร็ดกับสกอตแม็กโทมิเนอาจจะจำเป็นมากกว่าสำหรับเกมใหญ่ๆแบบนี้ครับ พูดถึงโซชาแล้วนะครับ อดีตนักเตะของสโมสรในยุค เก้าสิบ ทั้งแกรี่เนวิลแล้วก็แกรี่พาลิสเตอร์ก็ออกมาบอกถึงโอกาสของยูไนเต็ดในการลุ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครับ ซึ่งเราย้อนไปคุยก่อนนะครับว่าโซชาเองบอกว่าเขาขอดูไปทีละนัด แล้วก็ชนะไปทีละเกม แต่พอไปฟังเนวิลพูดตรงๆนะครับเขาบอกว่าตอนต้นซีซั่นไม่มีใครเชื่อหรอกครับว่ายูไนเต็ดจะได้แชมป์แต่พอมาถึงตรงนี้นะครับทีมมีเอดินสันคาวานี่ มาคัสแรดฟอร์ด อองโตนี่ มาซิยา เมสันกรีนวูด และปอป็อกบา ใครบ้างล่ะครับ จะไม่อยากคาดหวัง โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ทีมอื่นมีช่วงเวลาที่สะดุดเป็นของตัวเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับยูไนเต็ดในมุมของเนวิลก็ยังตามหลังลิเวอร์พูลกับซิตี้ในภาพรวม แต่ก็เป็นเรื่องน่าสนุกสำหรับทีมหงแดงนะครับที่เริ่มรู้สึกเกรงขึ้นมาแล้วครับ หลังจากก่อนหน้านี้พวกเขาก็ไม่คิดมาก่อนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเข้าไปใกล้พวกเขาได้เร็วขนาดนี้ครับ ส่วนพาลิสเตอร์กล่าวสมทบนะครับว่าแม้หนทางจะยังอีกยาวไกลก็ตามนะครับแต่ว่าสิ่งที่โอเล่ทำก็ได้สะท้อนถึงสิ่งที่เขากำลังทำงานหนักมาโดยตลอดครับโอกาสสำหรับยูไนเต็ดที่จะคว้าแชมป์อยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับแต่พวกเขามีโอกาสแน่นอนยูไนเต็ดทำได้ดีกับการประสานงานกันของปอป็อกบาแล้วก็บรูโน่ เฟอร์นันเดสสิ่งสำคัญก็คือการต้องรักษาฟอร์มการเล่นให้สม่ำเสมอให้ได้พยายามสะดุดให้น้อยที่สุดครับแล้วก็โฟกัสที่ตัวเองถ้าทำได้ครับยูไนเต็ดก็อาจจะมีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกจริงจังได้เหมือนกันครับซามูเอล ลัคเฮิร์สซึ่งเดิมเป็นผู้สื่อข่าวระดับ tier สุดท้ายเรื่องการย้ายทีมนะครับแต่เขาเป็นเจ้าแรกๆที่ลงข่าวทิโมธี เฟอร์ซูเมนซาไปเลเวอร์คูเซ่นซึ่งเป็นความจริงนะครับล่าสุดก็ฟังหูไว้หูนะครับกับเรื่องที่ผมจะเล่าจากลัคเฮิร์สต่อไปนี้ซึ่งก็ใช่ว่าจะเชื่อไม่ได้เลยนะครับเขาระบุว่ายูไนเต็ดเตรียมเล็งอีกสี่ตำแหน่งสำหรับการสร้างทีมใหม่กับโอเลกุนนาโซชาในเจเนอเรชันที่สองครับในช่วงการสร้างทีม gen ที่สองนั้นเจมส์ดักเกอร์ผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจากเทเลกราฟได้เขียนถึงการปล่อยเพื่อนขาออกของยูไนเต็ดซึ่งก็น่าจะเกิดขึ้นในตลาดซื้อขายรอบนี้นะครับโดยหลังจากที่โฟซูเมนซาย้ายจากทีมไปเลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าตัว หนึ่งจุดแปด ล้านปอนด์แล้วเซร์คิโอ โรเมโร มาโกส โรโฮ และก็เจสซี่ ลินการ์ดมีโอกาสย้ายจากทีมเช่นกันนะครับโดยเฉพาะในรายของโรเมโรและโรโฮที่อาจจะออกจากทีมในช่วงเดือนนี้เลยนะครับพร้อมกับการหาทางเจรจาอนาคตของดิโอโก ดาโลและอันเดรส เปเรราเมื่อทั้งคู่กลับมาจากสัญญายืมตัวที่มิลานแล้วก็ลาซิโอครับ สิ่งที่โซชายอมแลกแล้วก็ยอมเสียเปรียบคือเขาอาจจะยอมมีขนาดทีมที่เล็กลงในช่วงเดือนนี้แล้วก็สู้ศึกไปจนถึงช่วงท้ายฤดูกาลแล้วก็ไปว่ากันใหม่กับการสร้างทีมเพิ่มผู้เล่นในช่วงซัมเมอร์นะครับแต่สิ่งสำคัญครับคือการยอมปล่อยนักเตะที่ไม่ใช่ออกจากทีมไปก่อนให้ได้มากที่สุดครับส่วนการเสริมทีมเพิ่มเข้ามาเนี่ยอาจจะยังทำได้ไม่ง่ายนักนะครับในเดือนมกราคมนี้เนื่องจากว่าสภาวะทางเศรษฐกิจนะครับที่ทุกท่านทราบกันในเรื่องโควิดนะฮะแต่คณะกรรมการซื้อขายหรือว่า Transfer Committee ของ United ก็คุยกันแล้วนะครับว่าทีมจะต้องซื้อเพิ่มสี่ตำแหน่งครับได้แก่ตำแหน่งปีกขวากองหลังตัวกลางแบ็คขวาแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับนะครับสำหรับกองหลังครับทีมเล็งเบนไวท์จากไบรตันราฟาเอลวารานหรือว่าเซคิโอรามอสจากเรอัลมาดริดรวมถึงอุปเมกาโนจากอาร์เบไลป์ซิกนะครับแบ็คขวาครับทีมมีข่าวกับแม็กซ์แอรอนจากนอริชคิรันทิปเปียจากแอตเลติโกมาดริดส่วนกองกลางตัวรับนั้นก่อนหน้านี้ทีมมีข่าวกับมอยส์ไคเซโดชาวเอกวาดอร์และก็เดคลันไรซ์จากเวสต์แฮมนะครับส่วนปีกขวาก็ไม่ต้องพูดถึงครับมีชื่อเดียวก็คือเจดอนซานโช แต่ว่าที่มาแน่ๆแล้วนะครับก็คืออามัดเดียโลครับมาชูเซลของยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อคืนพุธที่ผ่านมานะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ยังไม่มีผู้สื่อข่าวคนไหนยืนยันว่าอามัดจะได้ลงไปซ้อมกับทีมชุดสำรองก่อนหรือว่าขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้เลยนะฮะแต่แฟนๆบางกลุ่มครับก็อยากเห็นฟอร์มนักเตะเร็วๆก็เชียร์ว่าให้ส่งลงเล่นวัดในเกมแดงเดือดไปเลยแต่พวกเราก็ต้องมารอดูการประเมินฟอร์มจากทีมงานสตาฟโค้ชก่อนนะครับเพราะแดงเดือดเนี่ยเป็นเกมที่เดิมพันสูงคุณภาพเกมฟุตบอลก็สูงมากเช่นกันอามัดต้องซ้อมดีจริงๆหรือว่ามีอะไรที่เตะตาในสนามซ้อมครับทีมโค้ชถึงจะการันตีว่าเขาสามารถจะลงเล่นช่วยทีมชุดใหญ่ได้แล้วในเกมสำคัญที่เจอกับลิเวอร์พูลครับ ปิดท้ายที่ประเด็นของปอป็อกบาครับหลายสื่อเริ่มพูดถึงการต่อสัญญาของเขาบ้างแล้วหลังจากเมื่อช่วงรอบเดือนที่ผ่านมาแม้จะมีข่าวย้ายทีมอยู่ต่อเนื่องก่อนหน้านั้นนะครับแต่ว่าโซชาก็แสดงทักษะการบริหารแล้วก็เคลียร์ใจกับป็อกบาจนเจ้าตัวเนี่ยกลับมาลงเล่นให้กับยูไนเต็ดด้วยความมั่นใจ และก็เป็นส่วนสำคัญมากในการปลุกใจให้ทีมฮึกเหิมในห้องแต่งตัว แล้วก็นำไปถึงการเป็นจ่าฝูงของทีมปีศาจแดงในเวลานี้นะครับ ก่อนหน้านี้ครับมิโนไรโอลาเอเย่นตัวแสบก็ออกมาบอกนะครับว่าทุกอย่างจะต้องไปคุยกันในช่วงซัมเมอร์และป็อกบาจะย้ายทีมครับ เช่นเดียวกับฟาบริโซโรมาโนผู้สื่อข่าว tier หนึ่งที่บอกว่าป็อกบาจะออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ทุกอย่างครับก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ถ้าตัวป็อกบาเองเปลี่ยนใจอยากจะอยู่ต่อครับ ที่สำคัญครับพอลเฮิร์สผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจากไทมส์ก็มองว่าป็อกบาอาจจะมีส่วนสำคัญมากในเกมแดงเดือดกับลิเวอร์พูลก็ได้ครับ แต่ป็อกบาต้องเล่นให้ง่ายขึ้นเก็บบอลกับตัวเองให้น้อยที่สุด เพราะลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ pressing หนักมาก แฟนเพจและแฟนช่องอยากให้ป็อกบาต่อสัญญาและลงเล่นเป็นตัวหลักในเกมแดงเดือดกับลิเวอร์พูลหรือไม่ ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ อย่าลืมช่องทางการติดต่อนะครับ อยากคุยส่วนตัวเรื่องปีศาจแดงก็แอดมาได้ที่ ไลน์ แอสไซนัดดูบอลครับ อย่าลืมแอดก่อนด้านหน้านะครับ แอดเข้ามาคุยกันเยอะๆนะครับ สามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
Suzuki Way of Life.